พอเอ่ยชื่อนักเตะที่ชื่อว่าเคอร์ติส โจนนะครับสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนึกออกเป็นสิ่งแรกคือนี่เป็นนักเตะที่แฟนบอลมักจะส่ายหัวต้องถูกหมายหัวไว้ก่อนแล้วนะครับว่าเขาจะต้องเป็นจุดอ่อนของทีมเป็นตัวตลกต้องเล่นไม่ดีแน่พร้อมกับศาสตร์วลีหรือคำด่าต่างๆนานาลงในโลกโซเชียลนะครับเหมือนว่าเขาโดนตรีตาไว้แต่วันนี้นะครับมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่เคอร์ติส โจนกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีหรือเราอาจจะบอกได้ว่าเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้แต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับเราใกล้จะเข้าสู่แสน Subscribe กันแล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับเคอร์ติส โจนถือว่าเป็นนักเตะลูกหม้อแท้ๆของลิเวอร์พูลนะครับเขาเป็นชาวสเกาเซอร์โดยกำเนิดและอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ทีมชุด U9 จนเขาพัฒนาฝีเท้าตัวเองขึ้นมาจนได้เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมปี 2019 ในเกม FA คัพรอบ 3 ที่พบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เคอร์ติส โจนยังได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับเมื่อเขาได้กลายเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรด้วยวัย 19 ปีกับอีก 5 วันในเกม FA คัพนัด replay ที่เอาชนะชูเบอรี่ทาวน์ได้ในปี 2019 เส้นทางมันเหมือนจะสวยหรูนะครับแต่ว่ามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อเคอร์ติส โจนกลายมาเป็นขาประจำในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเขาก็ถูกตั้งความหวังเนื่องจากเป็นเด็กปั้นของสโมสรและเด็กปั้นคนก่อนหน้านั้นที่ขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ทำมาตรฐานเอาไว้สูงลิ่วเลยนะครับจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เหล่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลจะคาดหวังในตัวของเคอร์ติส โจนว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมได้แต่เคอร์ติส โจนก็ไม่สามารถทำตามความคาดหวังของแฟนบอลได้นะครับพัฒนาการของเขาไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเขามักจะช้าชอบครองบอลนานทำให้ทีมมักจะเสียจังหวะอยู่เสมอบ่อยครั้งที่เขาได้โอกาสลงมาเล่นในยุคของเจอร์เก้นคล็อปก็มักจะเล่นไม่ค่อยดีซะส่วนใหญ่นะครับมีเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นที่ฟอร์มของเขาเข้าตาจนแฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่าเคอร์ติส โจนคงเป็นได้แค่อะไหล่ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเท่านั้นไม่สามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกแล้วถึงขั้นที่ว่ากลายเป็นตัวตลกของบรรดาแฟนบอลนะครับโดยล้อว่าสตีเฟนโจนลาดบ้างหรือไม่ก็โจนเบลลิงแฮมบ้างนะครับโดยการล้อเลียนให้มันพ้องกับสตีเฟนเจอราร์ดกับจูดเบลลิงแฮมซึ่งเป็นกองกลางระดับโลกนั่นเองจนมาถึงในยุคของอาเน่สล็อตนะครับบทบาทของเคอร์ติส โจนก็ยังคงเริ่มต้นจากตัวสำรองเหมือนเช่นเคยในตำแหน่งคู่มิดฟิลด์ตัวกลางหรือ double pivot นั้นอาเน่สล็อตเลือกที่จะไว้ใจคู่ของไลอันกาเวนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากกว่าทำให้เคอร์ติส โจนจะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองหรือถ้าได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็เฉพาะรายการฟุตบอลถ้วยในประเทศแบบคาราบาวคัพเท่านั้นส่วนรายการหลักอย่างพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้ากาเวนแบกหรือแม็กอลิสเตอร์ฟิตพร้อมสมบูรณ์ยังไง 2 คนนั้นก็จะได้ออกสตาร์ทก่อนเคอร์ติส โจนแน่นอนจุดสำคัญที่ทำให้เคอร์ติส โจนเริ่มได้โอกาสในรายการพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเริ่มมาจากในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกของทีมนะครับซึ่งโดมินิก สบอสไลยังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับอาร์เน่สล็อตได้มากนักส่วนตัวเลือกอีกคนอย่างฮาวิเอเลียตก็ได้รับบาดเจ็บหายหน้าหายตาไป ทำให้อาเน่สล็อตจึงต้องลองทดลองใช้เคอร์ติสโจนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับโดยเริ่มทดลองใช้ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้3-0 ซึ่งโจนก็ถูกเปลี่ยนลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนที่โดมินิกสบอสไลในนาทีที่ 61 ซึ่งเกมนั้นเคอร์ติสโจนลงมาเป็นตัวสำรองก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนะส่วนในเกมต่อมาในคาราบาวครับกับเวสต์แฮมนะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปได้5-1อาเน่สล็อตก็ส่งเคอร์ติสโจนลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ให้เดียโก้โจต้าทำประตูได้ในนาทีที่ 49 จากนั้นสล็อตก็เปลี่ยนเดียโก้โจต้าออกนะครับแล้วก็ส่งอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ลงมาแล้วก็ดันเคอร์ติสโจนขึ้นไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกในช่วงเวลาที่เหลือ จากนั้นนะครับในเกมกับวูฟแฮมตันแล้วก็โบโลญญาเคอร์ติสโจนก็ถูกส่งลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกในฐานะตัวสำรองของโดมินิกสบอสไลเช่นเคยนะครับรวมถึงเกมต่อมาที่กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอาเน่สล็อตก็ทดลองส่งเคอร์ติสโจนลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ดันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับซึ่งผลงานของเคอร์ติสโจนก็ถือว่ายังทรงๆพอใช้ได้พอเล่ามาถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าอาเน่สล็อตเนี่ยก็พยายามทดลองใช้เคอร์ติสโจนในหน้าที่ต่างๆนะครับทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกลองเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนโซบอสไลเลยไหมหรือเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ดันแม็กอลิสเตอร์ขึ้นมาด้านบนครับแต่มันก็ยังแค่พอทรงๆใช้ได้อยู่ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มออกแสงอะไรมากจนกระทั่งนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์กับเชลซีซึ่งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมีอาการล้าจากการเดินทางกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับซึ่งลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเชลซีไปได้2-1ซึ่งเคอร์ติสโจนนะครับได้ลงเล่นทำหน้าที่มิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับไลอันกาเวนแบกแทนที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับและถึงแม้ว่าเกมนั้นนะครับเคอร์ติสโจนจะมีจังหวะการเล่นแปลกๆยังดูแบบกระท่อนกระแท่นนะครับแต่เขาก็สร้างผลงานได้โดดเด่นโดยมีส่วนร่วมทั้ง2ประตูนะครับให้ลิเวอร์พูลชนะเชลซี 2-1 โดยที่เคอร์ติสโจนสามารถเรียกจุดโทษให้โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงประตูให้ลิเวอร์พูลนำ 1-0 และเคอร์ติสโจนนั้นก็ยังเป็นผู้ยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีได้2-1 ซึ่งเกมนี้แหละครับที่สร้างความมั่นใจให้กับเคอร์ติสโจนเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเคอร์ติสโจนก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับทั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและมิดฟิลด์ตัวรุกและหลายเกมเขาก็สามารถแย่งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตัวจริงมาจากโดมินิกโซบอสไลได้โดยเฉพาะในเกมสำคัญบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกกับคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยตรงกับอาร์เซนอลนะครับอาเน่สล็อตก็เลือกส่งเคอร์ติสโจนลงเป็นตัวจริงก่อนโซบอสไลนะครับแสดงให้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจจากโค้ชที่มีต่อเขาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนหรือแม้จะต้องกลับไปอยู่ในบทบาทตัวสำรองเขาก็มี Impact กับทีมอย่างเห็นได้ชัดนะครับเช่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลสามารถพลิกแซงเอาชนะไบรตันไปได้2-1 โดยที่เกมครึ่งแรกนั้นต้องบอกว่าลิเวอร์พูลสู้ไบรตันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็โดนยิงประตูนำไปก่อนด้วย1-0 แต่พอเคอร์ติสโจนลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับเขาก็เปลี่ยนเกมของลิเวอร์พูลจากหน้ามือเป็นหลังมือเขาสามารถพลิกหนีกองกลางของไบรตันที่เข้ามารุมแย่งบอล 2-3 คนได้เป็นว่าเล่นนะครับทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปรียบไบรตันเป็นอย่างมากและเขายังเป็นผู้แอสซิสต์ให้โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้2-1 อีกด้วยนะครับเคอร์ติสโจนก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและแอสตันวิลล่าซึ่งตอนนี้นะครับอาเน่สล็อตเองก็มองเคอร์ติสโจนเป็นตัวเลือกแรกก่อนโดมินิกโซบอสไลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเคอร์ติสโจนได้เปิดเผยว่ารูปแบบการเล่นของอาเน่สล็อตกุนซือคนใหม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างมากนะครับโดยที่โจนบอกว่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ผม enjoy มากที่สุด ผมพูดได้ว่าในแง่ของสไตล์การเล่นมันเหมาะกับผม และผมยังได้รับความรักจากโค้ชและทีมงานอีกด้วยอาเน่กับสตาฟของเขาเข้ามาสไตล์การเล่นและทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไป แนวทางที่เราเดินหน้าการเล่น pressing อะไรแบบนั้น ผมคิดว่ามันเหมาะกับผมมากกว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ผมจะทุ่มเทสุดตัวไปเลย ผม enjoy กับมันจริงๆนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมกำลังลงสนามพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ผมจะลงสนามไปเพื่อพยายามพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมเป็นนักเตะที่พวกเขาบอกว่าผมเป็นนักเตะที่ผมเป็นมาเสมอ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก และผมคิดว่าการที่ผมถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษหนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผมลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกลงเล่นพรีเมียร์ลีกเอาจริงๆมันก็เหมือนกันแหละ สนามก็เต็มไปด้วยกองเชียร์พวกเขาส่งเสียงดัง เกมก็เข้มข้น เกมก็รวดเร็วเป็นสำคัญ การเล่นของผมก็เหมือนเดิม ผมลงสนามพยายามเป็นตัวของตัวเอง ผมแค่พยายามเล่นอย่างอิสระ พยายามไม่คิดมากในเรื่องอะไรก็ตาม เราลงสนามไปพร้อมกับความต้องการเอาชนะ หวังว่าผมจะติดทีมชาติหนแรก และหวังว่าผมจะเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะครั้งสำคัญ ในขณะที่อาร์เน่สล็อตนะครับก็ออกมาบอกว่าสาเหตุที่เคอร์ติสโจนฟอร์มดีเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเขาแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะเคอร์ติสโจนได้เป็นพ่อคนสล็อตบอกว่ากับเคอร์ติสอาจจะไม่ใช่เพราะผมที่ทำให้เขาเก่งขึ้น แต่เป็นเพราะเขาเป็นพ่อคนแล้ว ผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย คุณไม่รู้หรอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมแต่นับตั้งแต่เขาได้เป็นพ่อคนเนี่ยเขาก็เริ่มโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เราทำงานร่วมกันในช่วง pre-season ผมแบบว้าวนี่มันนักเตะที่มีคุณภาพนี่แต่หลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็ drop ลงไป แต่นับจากวันที่เขาเป็นพ่อคนเขาก็กลับมายอดเยี่ยมอีกครั้ง ผมคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เล็กน้อยนะแต่โดยปกติแล้วมันเกี่ยวกับวิธีการเล่นของทีมนั่นคือสิ่งที่อาร์เน่สล็อตบอกถึงสาเหตุฟอร์มโหดของเคอร์ติสโจนในเวลานี้นะครับและความร้อนแรงของเคอร์ติสโจนก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเมื่อฟอร์มสุดฮอตนี้ก็ลามไปถึงทีมชาติอังกฤษด้วยเมื่อเกมเนชั่นลีกกรุ๊ป B นะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์รอบนี้เคอร์ติสโจนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษทั้ง2นัดนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยในเกมที่บุกไปเอาชนะทีมชาติกรีซได้0-3นั้นเคอร์ติสโจนยังเป็นผู้ทำประตูปิดท้ายอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าประเดิมสนามทีมชาติอังกฤษปุ๊บก็ยิงได้ทันทีรวมถึงนัดล่าสุดที่ทีมชาติอังกฤษถล่มทีมชาติไอร์แลนด์ไป5-0นะครับเคอร์ติสโจนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดเลยซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าคำพูดของอาร์เน่สล็อตที่บอกว่าสาเหตุที่เคอร์ติสโจนเก่งขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาได้เป็นพ่อคนจะไม่ใช่แค่คำพูดหยอกเล่นเสียแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหมันไม่ใช่แค่เขาฟอร์มดีเฉพาะกับลิเวอร์พูลนะครับกับทีมชาติอังกฤษเคอร์ติสโจนก็กำลังเข้าฝักสุดๆเลยนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับอีกนิดเดียวเองจะแสน sub แล้วนะครับขอบคุณครับ